สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวโรงงานไม่ลำบากอีกแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรับเงินรางวัลสิบสองล้านบาทซึ่งล่าสุดสาวโรงงานถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหมายเลข ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่โดยผลออกรางวัลมีดังนี้รางวัลที่หนึ่งหมายเลขห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดรางวัลเลขหน้าสามตัวออกหมายเลขศูนย์หนึ่งแปดและสามศูนย์หกรางวัลเลขท้ายสามตัวออกหมายเลขหนึ่งสองเก้าและสี่เก้าแปดรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหมายเลขหนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสองรับเงินรางวัลสิบสองล้านบาททราบชื่อต่อมาคือนางสาวรุ่งทิพย์แข็งขยันอายุสามสิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับหก หมู่สี่ ตำบลบ้านใหม่ชัยพจน์อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอนิคมพัฒนาซื้อลอตเตอรี่ดังกล่าวมาจากพ่อค้าเร่ตั้งใจจะเก็บเงินไว้ใช้หนี้แบ่งทำบุญและใช้ในชีวิตประจำวันขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ